น้ำผึ้งเดือนห้าว่ามันหาไม้
โอ้ย
วารีดมันหาไม้ใช่ค่ะใช่ค่ะเอาไม้ครึ่งขวด
อยากแค่เป็นพันนะ ควรเป็นพันนะ
แต่ขวดเต่านี่ถึงเอาไม้ครึ่งหนึ่งน้ำผึ้งวันวันน้ำผึ้งเดือนห้า
ไม่เห็นนะหรอก นะอยากก็เก็บไว้
อ่ะสีสวยสิ
แต่ว่าพวกฝรั่งนั้นพันห้าขวดนึงมันซื้อ
เออ
น้ำผึ้ง เอ่อดอกไม้ดอกยาง มันว่าเป็นยาได้ไหม
พนันละ
ตาโตเลยตาโตเลย
คนจะเกิดหลุมหมาหรอกเสียง
เยอะ
แต่ยิ่งไปเลยไปก้น
นึงแล้วมันบาลานซ์เผื่อกับกูกับลูกชาย
ฮะ
ที่มันเกิดมาแล้ว ถึงไปจะเอาโฮเซ่บ่ไม่ได้แล้วจีกู
ไม่บอก ไม่ได้ มันได้นะแต่ว่าวันนี้แม่อย่าว่าไม่ได้
นั่นแหละ เนาะ
แต่ไม่ได้นะแต่ว่ากฎหมายไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
มีกฎหมายของผู้หญิงเหรอ
อ่า
อ่ะ <laughs>
<laughs>